สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 116 ปอนด์มุมแดงหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุข พบกับมุมน้ำเงินไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 109 ปอนด์มุมแดงแก้วนาคาอบจ.นครพนมพบกับมุมน้ำเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 109 ปอนด์มุมแดงพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับมุมน้ำเงินพลอยขาวสิทธิ์เจการคู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 122 ปอนด์มุมแดงวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีพบกับมุมน้ำเงินฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวบังทุนได้ตลอดครับหากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pakyok168 พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง @pakyok168 ครับ เปิดหัวคู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 116 ปอนด์มุมแดงหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขอายุ 16 ปีสูง 160 เซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวัดเพชรบูรณ์ซ้อมที่สามชัยวิเศษสุขเป็นมวยขวาบู๊เดินเปิดเกมต่อยหมัดสาดแข้งอาวุธหนักแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดธันวาคม 66 แพ้คะแนนเพชรสุดใจต่อแย้มสวนมิถุนายน 67 ชนะคะแนนเพชรแสงทองแสงทองคาแก๊สกรกฎาคม 67 ชนะคะแนนเมืองลำพูนสวนไผ่นายิ้ม มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์อายุ 18 ปีสูง 172 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายสอลุ่งศักดิ์ชื่อเดิมไทยแลนด์เล็กเจริญเมืองมวยไทยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีโยนเข่าแทงเสียบ แรงอาวุธหนักแรงบูดูดันครับ3ไฟล่าสุดมีนาคม 67 ชนะน็อกยก 3 ชายใหญ่วอสุขสันต์กรกฎาคม 67 ชนะคะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์อีกครั้งครับสิงหาคม 67 ชนะคะแนนบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้ม เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ช่วงชกเวทที่ชกความสดความหนักแรงของอาวุธประสบการณ์ผ่านมวยดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่ไทยแลนด์เล็กสอลุงศักดิ์จะบดชนะหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 109 ปอนด์ มุมแดงแก้วนาคาอบจนครพนม อายุ 25 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดนครพนม ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมเดวิดมอทัศนัย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดมัดตีอาวุธหลากหลาย มีหมัดหนักแรงบู๊ดุดันครับ 3 ไฟล่าสุดกันยายน 66 ชนะคะแนนกุมารเวททอตอกุดน้ำใส พฤศจิกายน 66 แพ้คะแนนมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ ธันวาคม 66 ชนะคะแนนนิติกรน้ำดื่มหมี 77 มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เพชรแสงชัยจิตเมืองนนท์อายุ 17 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ค่ายจิตเมืองนนท์ ชื่อเดิมแสนเก่ง โรงเรียนผู้วิทยา เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง สาดแข้ง แรงขวางหน้าหักแทง ปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันครับ 3 ไฟล่าสุด พฤษภาคม 67 ชนะคะแนนโลโบคอปออุดอุดร มิถุนายน 67 ชนะคะแนนตาลเดี่ยว ไก่แจ้ลังสิต สิงหาคม 67 แพ้คะแนนคอรัมผ้าเบรกคอมแพค เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทีชกประสบการณ์ผ่านมวยดีกว่า จังหวะฝีมือการตัดสินใจดีกว่าครับ บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่แก้วนาคาอบจนครพนม จะเบียร์ชนะเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ไปได้สนุกมันแล้วใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 109 ปอนด์ มุมแดงพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอายุ 24 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสตูล ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมพยัคฆ์ชอสลาวุธยิม เป็นมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล่าสุดพฤษภาคม 65 ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูน พฤศจิกายน 66 ชนะคะแนนสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม กุมภาพันธ์ 67 ชนะคะแนนซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนต มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินพลอยขาวสิทธิ์เจการ อายุ 22 ปี สูง 158 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเข่า จังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่สิทธิ์เจการ ชื่อเดิมพลอยขาวออูดอุดร เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเตะ ขวาต่อยขวาปั้มรัดมัดตี เด้งตีแทงยัดไส้บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดมีนาคม 67 ชนะน็อกยก 4 นิติกรน้ำดื่มหมี 77 เมษายน 67 แพ้คะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อหลงต้ม กรกฎาคม 67 แพ้น็อกยก 4 บุญชัยสอบุญมีฤทธิ์ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก ความคุ้นชินเวที ความหลากหลายของอาวุธมากกว่า มีลูกหักลูกเท วงในและจังหวะฝีมือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูล จะบทชนะพลอยขาวสิทธิ์เจการไปได้สนุกมันแล้วใจมีลุ้นครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 122 ปอนด์มุมแดงวุฒิกรสวนน้ำธารคีรีอายุ 20 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ค่ายสอเทียนโพชื่อเดิมวุฒิกรปอเพชรสิริเป็นมวยเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวามวยเข่าในเหนียวป้อมรัดแมตตีบู๊ดูดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดมีนาคม 67 ชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนเมษายน 67 ชนะน็อกยก 3 ทูมอโลเกียรติทรงฤทธิ์กรกฎาคม 67 ชนะคะแนนชายโทนวออรุชา มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์อายุ 26 ปีสูง 169 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดกรุงเทพ ซ้อมที่แสงมรกตชื่อเดิมฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งปั้มรัดมัดตีบู๊ดุดันหนักเหลี่ยมดีครับ3ไฟล่าสุดพฤศจิกายน 66 แพ้คะแนนปานเทพเอกเมืองนนท์กุมภาพันธ์ 67 เสมอฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์มิถุนายน 67 ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทย เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือความเร็ว นอกในดีกว่า การตัดสินใจดีกว่าครับบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีจะเบียร์ชนะฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ไปได้สนุกมันแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 คู่ที่ 1 ไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์จะบดชนะหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุข คู่ที่ 2 แก้วนาคาอบจ.นครพนมจะเบียร์ชนะเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ คู่ที่ 3 พยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะบดชนะพลอยขาวสิทธิ์เจการ คู่เอกคู่ที่ 4 วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีจะเบียร์ชนะฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ไปได้สนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ